เรามาดูฝั่งงานบาร์กันบ้าง งานบาร์ก็จะเป็นงานที่เราไม่ค่อยมีรูปเท่าไหร่ เพราะเราจะต้องอยู่ต่อหน้าลูกค้าเนาะ อันนี้จะเป็นเหมือนการทดลอง แล้วก็จะทดลองแบบกดให้ได้ฟองที่ได้มาตรฐาน ซึ่งมันค่อนข้างยากอยู่ บางปั๊มมันก็จะแบบฟองฟู่เลย บางทีมันก็จะหายไป ซึ่งเขาจะต้องการประมาณ 1 เซนนะคะ ส่วนว่าเบียร์ที่กดนั้นมาจากไหนก็มาจากตรงนี้เลยจ้า ก็คือเบื้องหลังที่มีเค้กเบียร์ต่างๆ นานา ก็จะมีเป็นแบรนด์ต่างๆอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนพอเรากดปุ๊บมันหมด เราก็จะต้องมาเปลี่ยน เปลี่ยนให้แบบ มันก็จะมีวิธีการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็ไปกดต่อได้ หลังจากนั้นเราก็จะมีการถ่ายลักษณะตัวอย่างหน้าตาบาร์ของที่สุดท้ายนี้ อันนี้คือที่สุดท้ายของเรานะ ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ แต่เราก็ไม่ได้ทำบาร์ที่เดียว เราทำมาตั้งแต่แบบที่แรกสุด ที่ที่สอง แบบทำบาร์มาหลายที่มาก อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่รองสุดท้าย ก็คือเราเอาตัวอย่างของปีนี้มาลงให้ดู เพราะว่าเราขุดไปไม่ถึงปีก่อนๆนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะ งานบาร์ แต๊กแต๊ก